Level up เร็ว birthday มาเดี๋ยวเรา level up เลยกันฮะ พี่ฟอสมาฮะ ป๊อปปี้สองรอบนี้เราน่าแตกเราขายแทงทิ้งไป <laughs> ผมไม่แน่ใจจะไปมันติเต็มๆหรือเปล่า ผมว่าโยกไปสกอร่าก็พอจะได้อยู่ ไอเทมคุณตู เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 โอ้ยเรียบร้อยขายให้ แฟรี่อะ ซื้อ เอ็ก พี ถูกลงได้ เอช พี ด้วยได้แต้มสมฟรี ทุกครั้งที่อัพเลเวล แล้วมาคาตาลีน่า เรียบร้อยรอบนี้แอสบอกเอาไม่อยู่ อันติติดก็ไม่ติดด้วยเออ ว้าว เก็บลูกไฟดีกว่า นี้มันติดไฟก็คงจะไม่เล่นแล้วได้บูบัฟโอ้โหทางเวทไปเลยไพโลไม่มีน้ำตาเลยฮะ ไพโลไม่ไม่ใช้ไม่มีตัวเวท ของค่อนข้างเวท ไม่กุนซู กุนซูเงาเงา อากลีสาบก็แบกไม่ไหว ความเร็วโอกาส ไพโล ไพโลไพโล ไพโลแน่นอน
Magic's.
อืมงั้นเอาตัวเวทสักตัวเป็นไพโลก็น่าจะดีนะฮะ คาม่า แคนเตอร์ก็ไม่ดี ตัวเวทสักตัวเป็นไพโลมีตัวไหน มีเกวน เกวนไพโอ้ยไม่ไม่น่าดี <laughs> ส่วนมากจะคาริสตา เอ่อมีไลซ์อ่าไลซ์ได้อยู่ ไลซ์ไพโลสกอล่า เดี๋ยวลองดู ไลซ์มาเปล่า น้ำตาเยอะน่าเล่นขามาก ไลซ์ไพโลมี ทาลิกเชื่อมได้อยู่เป็นบาชั่น เปิด portal ได้อยู่มั้ง เปิด portal เอสเรียว ได้บลัสเตอร์คู่กับ บาลัสได้อยู่มั้ง เอาดาบนะฮะ ไลท์ก็จะเป็นตราไพโล กัตเลตโซจิน เอาไพโลเป็นแทนกุนซู ถ้าเล่นไลท์นะ มาหรือเปล่าตัว แล้วโอลาฟ โอลาฟไพโล ไม่มีไม่มี hunter โอลาฟ เราไม่มีเสื้อสักตัวเลยฮะ ดูของก่อนแล้วกัน ของแท้งผมไม่มีเลยเนี่ยตอนนี้ บ้านนี้เล่นไลฟ์ บ้านนี้มีวาลัส อ้าว ไม่ต่างกันเลย ป๊อปปี้สามด้วย ทำ hunter เชื่อมโอลาฟค่อนข้างยากนะ ใส่ตัว ใส่ตัวดึงที่ไม่เกี่ยวกับภาษาเลย <laughs> เออ เล่นยากอยู่ ผมไปสิบครับเล่นได้เลย โอเคครับ โอเค
See if this new strategy pays off.
โอเค เดี๋ยวรอดูตัวมาอะไร แชมเปี้ยนพันธมิตรตัวแรกถูกสังหารจะระเบิดปุ๊บ วาลัสมา ฟิโอล่าวอริเออร์
This is a massive play.
มีเสื้ออยู่นะ เราเล่นฟิโอล่าได้อยู่นะ ฟิโอล่าไพโล คาม่าก็มี ไลฟ์มา
Power changes everyone.
ไลฟ์มา
Power changes everyone.
ไบอาร์
Victory awaits.
จบที่ไบอาร์มัน ไบอาร์มาตราไพโล มีเชฟชิฟหนึ่งคู่กับนาซัส มีไททัน มีบัตเติร์ด อาเคน่า ไม่เอากำลังจะลบทิ้งแล้ว เรามาเป็นนี่ดีกว่า อ่ะ มาเพิ่มความถึกให้ไบอาร์
Beauty and life.
ดัมมี่
Picking up a key unit. We'll have to see how this trait plays out.
โอ้ย มาไททัน
To me! This trait might really shake things up.
เดี๋ยวต้องทำสี่ Shapeshifter เอาเลือดหน่อย น้ำตาเหลือๆเลย ได้คุณซูวาลัส บาชั่นออกได้ตัวเฮคลิมฮะ ใส่ Shapeshifter เวลเก้าสี่เชฟ อ๋อฟิโอล่านี่ก็ออกได้
I'll make this look like magic.
สุ่มแชมเปี้ยนหนึ่งหรือสองทองให้อ๋อ ให้ขึ้นดาว Shapeshifter ตัวเด็ก
I am only as wild as magic.
Are we best friends now?
แล้วตัวที่ขึ้นดาวเป็นอากาลีฮะไม่มีไอเทมเนาะเป็นผลจากชามครับตอนนี้ Briar ก็เป็นไพโลลองดูได้ตีเร็วได้ค่าทันทีคุ้มไม่คุ้มมีไททันช่วยถึกเล็กน้อยครับแล้วเดี๋ยวอาจจะทำ Shapeshifter สี่ให้พอจะมีเลือดรับ damage ได้ ก็คือตาหลิวรัวๆใครได้ไปดีไอ้นี่เลย ลุ้นลุ้นสาม สามตรา ขอว่ารัดสองดาวนะฮะ ไม่มีตรา มีวิสคราฟมีไม่ไปแปดเหรอฮะ มีฟอร์ส ได้สุ่มฟรี ผมมา นี่แล้วกันจอกเกาะแล้ว รอเชฟชิป โอเคเลิกเลิกใช้เลิกใช้ รอเชฟชิปตัวอีกตัวนิโคฮะ เห็นว่าของแท้งไม่มีเลย <laughs> ของแท้งไม่มีจริง เอาแล้วหายไปแล้ว Briar หายไปแล้ว เหลือวารัสอืม วารัสจ่อเกาะเรียบร้อย ตามเคน อุ้ย ผมจะร้องไห้แล้วเนี่ยได้แต่น้ำตา มันเป็นยังไง <laughs> โอ้ย รีเดมก็ได้วะ แล้วมันเหลือบูบัฟอะดิ บูบัฟอากาลีเหรอ ตายไปอาไลอาตายครับไม่สองดาว ของหน้าไม่มีเลย อ่าชีวิตหน้ามาเติมมังกรพาสซีฟอ๋อ ใช่น่าสนใจเราไม่เอาดีโคนะไปนู่นใช่ไหมนะ เอาไป
We are one. Hmm, I feel a blizzard coming.
เอ้าลากไม่มา ครับเคนโน ขาดที่หน้าตัวเองครับได้เชฟชิฟ เวอร์วิก เวอร์วิกตียังโหด สี่สิบเปอร์แล้วเหรอ คอมดีๆที่สุดคอมชวนชื่นครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณ บี เอ็น บี ขอบคุณมากครับ เอ็มเบมชั่วคราวหนึ่งรอบที่เปิดมากที่สุด ไม่เอา
Hmm, I feel a blizzard coming.
ข้างไงอะลิงราชาวาดอน มีคนเล่นลิงเหรอ โอ้โหแล้วกากอยแสงไง กากอยแสงอ่ะ สองอันด้วย โอ้ แปดสิบสองเปอร์ กันเอเวอรี่ติง โอเค ค่ายังไง
K X M T D Thisid K Hux K X M Shon Chun Cold Sweat Smile Cold Sweat Smile K X B K Hun Krob.
ฮะ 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 คืออะไรวะ เมื่อกี้คือเสียงอะไรฮะ กี้คือคีเช็คคีเช็คคีเช็คอะไรวะ เดี๋ยวมันมาจากไหนก่อน โดนอะไรแฮกวะเนี่ย เอ่อของแท้งของแท้งของแท้งแท้งแท้งของแท้งของแท้งนู่นวอลม็อกนู่นเลย เมื่อกี้คือเสียงจากไหนครับเนี่ย สตรีมสตรีมวาต้าเหรอ โดนแฮกปะเนี่ย เอ้าไหนหน้าสองอะ แทนทาลิก
This place needs a heart.
อ๋อนิโก้ไปแปะก่อน
Mako back in her
ตีเชฟชิฟ เลือด Briar เยอะขึ้นหน่อย ทีมมังกรอย่างป่วยเลยตอนนี้ เออมังกรไม่มี augment ด้วย โอเค นาซัตช่วยแทงช่วยยื้อได้หน่อยฮะ แล้วก็ลุมลิงครับ จังหวะนี้ลุมลิงครับ ลุมลิง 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 ซุบซับซุบซับซุบซับ <laughs> เรียบร้อย ไปลงสู้ได้นะ ไม่มี damage ไม่มี damage ลิงยืนแทงไงแค่โหขาแค่ใช้วันด้ามาแทนนิโก้นะ เรียบร้อย
The dragon nears.
ก็สุดท้ายเปิดฟอร์สได้ เปิดมังกรได้สามก็ได้เหมือนกัน เวลสิบ หงอคงหรือโง่คุณ เฮ้ย ได้เห็นแล้ว เพิ่งได้เห็นเนี่ยละ <laughs> ตั้งแต่ซื้อมาเพิ่งได้เห็นเนี่ยละ อะไรอาสองแล้วสบายใจ รอไปเวลสิบใส่ อะไรดีวะ มังกรเหรอ ไงเอาไปสักรอบนึง <laughs> เคยเล่นทีมวอริเออร์ไหมครับ ไม่เคยเห็นใครเล่นอ่าค่อนข้างเล่นยากหน่อยเนาะ ผมว่าแต่ตอนนี้มันได้ buff มาอาจจะเก่งก็ได้ <laughs> ซื้อมาคุ้มนะ ตัวมันใหญ่กว่าชาวบ้านอีตัวใหญ่นั่นแหละทำให้เราเก็บของยาก <laughs> โอ้ยตัวใหญ่ด้วยฮะ นึกถึงตอนเซตสิบที่ที่เซตออกกำลังกายไอ้เซตสิบเอ็ดป่ะเออ ที่มีเป็นไอ้ตัวอะไร encounter เซตออกกำลังกาย แล้วหยิบ item ผิดอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละ ตัวใหญ่เกิน Warrior ไม่เก่งกับวอลเซียดูดเลือดไม่ทันโอ้แต่มันได้ Amplify เนาะมันจะได้ Damage Amplify ก็นั่นแหละอาจจะ ไม่ค่อยเวอร์วังนะ อ่าหนึ่งถึงห้าทองเนาะ เออทาริกก็ทาริกไม่เอาแล้ว เปลี่ยนเป็นไดนาสองดาวแล้ว ตัวสุดท้าย ไม่รู้สิใส่มังกรไม่ได้ใส่อะไรก็ได้ สามดาวโคตรเยอะ หมายถึงอักเวน อ๋อ ไอตัวเออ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 โอเค <laughs> นึกออกแล้วนึกออกแล้ว ปาขอแมวเต้นหน่อย ขอแมวเต้นหน่อย ขอแมวเต้นหน่อยครับขอแมวเต้นหน่อยครับเอ้า <laughs> เป็นไงบ้างครับ นี่ไงอีกสองรอบ ใครจะอยู่ใครจะไป อ่ะโอเคผมได้ไพโลแทนอากาลิ หา Shapeshifter เป็นหกได้นะทีเวลสิบ
I'll make like magic.
แงบอี เราหามังกรได้นะเว้ย มังกรตัว ไปเวลสิบไม่น่าไหววะเฮ้ยสี่สิบแต้มไม่แน่เหมือนกัน ปาก ผมทำ Shapeshifter หกได้โอลาฟหนึ่ง หาอีกสองตัว มันดีโคต้องหาตัว Shapeshifter สองตัว เลือดไบอาร์จะเพิ่มกว่านี้ ดูมังกรลุมยิงกัน ตุ้ม Shapeshift ไม่มี อ่าสองดาว Shapeshift Shapeshift ไม่มีว่ะ ตัวมันตัวมันถูกไปหน่อยวะ หมดละ โดนพี่ใส่ชกไปกี่คนละ <laughs> เสียดายไปหก Shapeshift ไม่ได้อะ ไปหาคาริต้าแล้ว ชึบทับชึบทับชึบทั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 บมา แมวเต้นมาอีกรอบแล้ว อืมเรียบร้อย โอเคครับผมเรียบร้อยเรียบร้อย โดนชกไปสามที่ท่าตอนจบก็สวยเลย นี่มันไล่ตบคนดู ไปโลมันโหด